ค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิมาปลาข่อน น้ำบ่มี น้ำแห้งเบิดเลย
น้ำแห้งปลาข่อนพี่น้อง อ่ะ มันจะได้หมกเช้าปะ ปลาอีหยังมาข่อนอยู่นี่ อ่ะ ครับ
โอ้ มันก็บ่งามแล้ว บ่มีน้ำ เห็นบ่นี่
ใช่ล่ะ
นี่ดิ นี่นี่
นี่คือปลาตัวที่มันข่อนพี่น้อง ปลาหยัง ปลาเข็งน้อย
นี่นี่ เห็นบ่
อ่ะ ยายแก้วเอาปลาข่อนพี่น้อง ปลาเข็งน้อย
นกกินแน่นะ
โอ้ย นกมาเอาไปกินนำแน่กับปานนี่ แม่นบ่พี่น้อง เสียบกูโดกิเดอยู่นี่ ปลาเข็งนี่นี่
ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็ง
ซุมปลาดุกสงสัยมันหนีมั้ง
ลงน้ำบ่ได้ เขาไปทางกับเขาปากนกบ่ โอ้ย ปลาเข็ง ปลาซิว ปลาน้อยข่อนพี่น้อง พอดีหมก ใส่ผักอีตู่
น้ำบ่มีอัน น้ำบ่มีน้ำมันละเข้าบ่ปานใด
โอ้ นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เดี๋ยว
โอ้ย ถ้ามีน้ำนี่บ่ต้องห่วงเลย
นี่ครับพี่น้อง เป็นปลาหมอตัวเล็กๆนะครับ ปลาเข็งน้อยพี่น้องนะครับ ปลาข่อน อ่ะ
บ่มีน้ำจักไฮ่เด้ เดี๋ยวนี้น้ำนาก็ได้
พอดีหมกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พอดีหมกปลาข่อน แต่เก่ากับพ่อแม่เพิ่นกับปลาข่อนแก่ไฮ่นาพอย่ามนี่แหละเนาะ แต่ว่าที่จริงคันมันฝนมากก็บ่ทันข่อนดอก ฝนบ่ตกพี่น้อง เอาก่อนสินกสิเอาไปกิน มันเอาไปกินแน่แล้วล่ะเบิ่งส่ง
เออ เออ ขี้ตม
โอ้ย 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 เป็นยังไงนี่
ขี้ตม
คือเบิ่นยังไงแท้ ฮะ ปลาข่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่อยู่นำฮากเขานี่ หลบอยู่นำฮากเขานี่
เดี๋ยวจะไปดึงเขาขึ้นได้
อ่ะ นี่เป็นปลาเข็งตัวเล็ก เขาสิปล่อย เขาสิหมกนี่
หมก หมก
หมกเนาะ เอาไปจะเฝ้าปล่อยเขาหมกซะก่อน
ปล่อยมันก็บ่ยั่งดอก มันบืนหนี
หนีคือเขาเนาะ ฝนตกก็ได้
ปลานี่มันมักบืน
อ่ะ นี่ครับพี่น้อง เป็นปลาข่อน ยายแก้วมาหาปลาข่อน บ่หาดอก ได้ยินลุงบอกว่าปลาข่อนอยู่แก่นั่นเด้อ ไปเอาว่าซั่น นี่พี่น้อง นี่นะ เป็นปลาหมอตัวเล็กๆนะครับพี่น้อง อ้าว พอดีได้หมกหนึ่ง โอ้ มันด้นอยู่นำฮากเขา ใส่ละ
นี่เด้
นี่พี่น้อง
มันก็สินกเอาไปกินแน่แล้ว
นกนะ เขาท้องนกแน่ละส่วนหนึ่ง
ว่านนี่เห็นนกแล่นกุนตุนกุนตุนอยู่สามตัว
จะบ่เมียนมัน
ไป มันสิทันมัน มันละแล่นไว
ค้อนจะดึงเอา
ข่อยว่ามันเป็ด อันนั้นว่ามันเป็ด
อ่ะ ได้หมกน้อยหนึ่งพี่น้อง สำหรับปลาข่อน แก่เดียวนี่นะมั้ง คือแก่นั่นเนี่ย มีปะ มีปะ นะครับ เบิ่งอีกแก่หนึ่งก่อนพี่น้อง ปลาข่อนนะครับ
เหยียบน้ำบักแต่ใดก็บ่ขึ้นไปเสื้อเกิบ
เอา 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 ข่อนใส่ให้แม่ข่อนมองเดียวนี่บ่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ฮะ ทางนี้บ่มี อยู่พุ่นบ่ อ่ะ เดี๋ยวแกว่าได้เห็นอยู่แกนั่นอีกแล้วว่าซั่น เออ น้ำมากระแตะ
โอ้ย นกเอาไปกินเบิดแล้ว
แกนี่ได้ข่อนบ่ อ่ะ สัญญาปลาข่อนพี่น้อง ใส่เนี่ยนี่เนี่ย
ปลาดุกน้อยอันนี้
นี่ครับปลาดุกน้อย ใส่สามตัวนะ นี่พี่น้องนี่ปลาข่อนนะครับ ซุมเฮาเอาบ่เบิดเขาก็จะตายแล้วก็เป็นปุ๋ย เป็นหยังเขาแก่ให้นาจะงามหม่องปลาข่อนนะ ก็คือปุ๋ยหมักปลานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
เอากะปูก่อนนะมัน
เมี้ยนมาเลยปู โอ้ย น้ำแห้งบ่เลยพี่น้อง จริงๆ เพราะว่านานี่บ่เป็นตาลงมายังเด้อ ลงพาเนี่ยน้ำแห้งๆ เร็วเพิ่นว่า
โอ้ย มันสิแห้งอยู่แล้ว
พาบ่พาก็สิแห้งอยู่แล้ว
มันบ่มีฝน
เบิดละมั้งเนาะ
ถ้าแม่นมันหน้ามีน้ำนี่เขา โอ้ย
อ่ะ
กลัวเขานี่
โอ้ ได้ปลาหมกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งดู
ก็สิฉีดปุ๋ยก็บ่กล้าฉีด น้ำบ่มี
ฉีดได้อยู่
ย่านมันตาย
โอ้โห ลกขี้
ค่อยตมหนีลกหญ้าขึ้น
ไปเบิ่งดู โอ้ เดี๋ยวหมกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปลาเข็ง
หลายอยู่
โอ้ เป็นตะก้างเลยเนาะฮะเนาะ อ่ะ
ใส่เกือบมัน
บอกพี่บอกน้องเนาะ
จ้า
ได้ปลาไปหมกแล้ว
ได้ปลาไปหมก <laughs> เศร้าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ มีแต่ขี้ตม
โอ้ ถ้าหน้าเมื่อย้อนแสงพี่น้อง ถ้าย้อนแสง
จ้า
อ่ะ ก่อนสิเซาครับ เอาปลาเขาปลาน้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งสักก่อน เขายายแก้วเป็นจังได๋ น้ำแห้งพี่น้องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาเจ้าจกมันเลิกนี่เนาะนี่
นี่
เขาเจ้าจกนี่ เขาเจ้าลกลอกนะ ดินนี้เลิกเป็นเม็ดนี่พี่น้อง มันจะลงพี่เบิด
คันมันมีน้ำนี่เขาบ่ต้องห่วง
อย่าให้กูได้จกเด้อ สัญญาแก้วว่า จกเป็นแต่หมู่เจ้าบ่ซั่น <laughs> อย่าให้ข่อยได้จกเด้อ <laughs> นะครับ มันบ่มีน้ำเนาะ อ่ะ ปลาก็เลยขอน
นะครับ เจ้ามันจกเลิกมันเลยน้ำบ่มี
อ่ะ ตอนนี้แหละพี่น้องไปล้างปลาหมกก่อนบัดนี้นะครับ
ปุ่นน้ำไปอยู่ปุ่นเบิด
อยู่ไสล่ะ อยู่พี้บ่
อยู่ของเขาเจ้า